ต้มปลาครับผม เครื่องต้มปลาครับผม มีมดแดงด้วยครับผม เครื่องต้มปลาครับ มีใบมะกรูด มีข่า มีตะไคร้ครับผม มีมดแดงด้วยครับผม ข่าตะไคร้ครับผม ใส่ลูกโดดด้วยครับผม โดด ใส่มดแดงด้วยครับผม นี่ เครื่องเดือดแล้วครับผม เต็มที่เลย ต้มปลาคอใหญ่ครับผมวันนี้ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ โลครึ่งกว่า น้ำเดือดแล้วใส่ปลาเลยครับ ปลาคอใส่มดแดงครับตัวนี้ โอ้ ตัวใหญ่มากตัวนี้ นี่ ใส่ผงนัวครับผม ใส่รสดีครับผม ใส่ต้นหอมผักชีครับผม หอมเลยทีนี้ หอมมาก สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ จุงกาบองปอนลูกเมียจ้า วันนี้บางยาชวนชิมพามากินต้มปลาช่อนตัวใหญ่ๆค่ะ กับใส่มดแดงค่ะวันนี้
มดแดงครับผมใส่มดแดงต้มปลาช่อนใส่มดแดง ใส่ พริกผงนิดหนึ่ง เฮ้ย
ใส่ข้างหน้าเลย
อย่างนี้แหละ
โรยข้างหน้าด้วย
มาครับมากินข้าวร่วมกันครับผม
มาค่ะกินข้าวด้วยกัน
ข้าวกับปลาช่อนครับผม
มาอร่อยด้วยกัน เอากระพุ้งแก้มดีกว่า
ภาษาเขมรเรียกเตร็บตัวครับผม ตัวโลครึ่งครับเป็นตัวเนี้ย ชิมน้ำชิมก่อน ว้า ใส่มดแดงอร่อยมากครับผม
หอมแกงหอมมดแดงค่ะ
ดูเนื้อครับผม
หอมมดแดงเปรี้ยวมดแดงค่ะ
อร่อยมากผม
ไหนนะไม่เอาบองโอน แบบตัวทม
โมโม เราเต็มตัว
ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะตอนทมๆเลย
ตัวละโลกว่าครับ
ร้อน หอมมดแดงค่ะอร่อย ต้มใส่มดแดง
อร่อยมากใส่มดแดง
สดน้ำร้อนๆกับอากาศเย็นๆค่ะ
ไปนิดนึง เนื้อหวานมากครับผม
ก็ใช่ตายด้วย ดูเนื้อเขาค่ะ ขาวสวยน่ากิน
จากไม่เรียกสลอแตบตัว
แกงใส่ขมิ้นเลยค่ะ เนื้อขาวอร่อย ลมเย็น ชิ้นใหญ่ๆ เลยค่ะ เนื้อสวยขาวอร่อยค่ะ สดน้ำตาม
ตรงนี้อร่อยครับผม
เรื่องนะ พุง
พุงปลานะ เออ นี่ดู ใหญ่มากครับผม กระเดา <laughs> มันร้อน เอาไว้ก่อน
อร่อย
ดูครับผม มันมาก
สดน้ำร้อนๆ สีน้ำสวยน่ากินค่ะ ถ้าฝั่งพี่ยาก็จะแดงหน่อย คนละสี
บา ขอบคุณครับ ทางบ้านเอากล้วยมาฝากผม
คุณป้าเอากล้วยมาฝาก
จากแม่เรียกพวกแตรบตัวครับผม อะไรนะ
สดร้อนๆ อร่อยค่ะ นี่อากาศเย็นๆ สดร้อนๆ เนื้อของเขา เนื้อเบ้อเร่อเต็มปากเต็มคำเลย
ดูใหญ่มาก
กินสองคำไม่หมด ลมเย็นสบาย แต่ช่วงเช้าหนาวค่ะ ลมแรง
ปลาช่อนนี้ชั่งแล้วครับ โล 3 ครับ ใหญ่มากเลย โล 3
แถวบ้านหายากอยู่นะ โล 3 พอดีมุเราไปหว่านแหค่ะ แหพี่ชาย แหพี่เขย ดูแต่หัวเขาก็พอเนี่ย มันใหญ่มาก ซดน้ำร้อนๆ
ใส่มดแดงเนี่ยอร่อยมาก มันจะเปรี้ยว เปรี้ยวหอม
หอมมดแดงค่ะ กินปลาก็ต้องระวังก้างค่ะ เดี๋ยวก้างปักคอ
เจ็บลิขสิทธิ์
วันนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และกดติดตามให้เราด้วยค่ะ ช่องบองยาชวนชิม วันนี้พวกเราสวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่ประกาศครับผม กลัวติดลิขสิทธิ์ครับผม
ลิขสิทธิ์ค่ะ